สวัสดีครับวันนี้ไปกับตี้นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ BTS
ศาลาแดง
BTS ศาลาแดงนะครับผมเราจะไปวัดแขกกันนะครับโดยเราลงจาก BTS ศาลาแดงนะฮะว่าจะไปยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะแบบว่าไม่ตัดต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเลยคือแบบว่าเผื่อใครที่แบบว่าไม่เคยมา ก็จะเดินตามเราไปเลยนะฮะเมื่อกี้เราลงประตูทางออกที่เท่าไหร่วะ
ไม่ได้นับอ่ะเดินอยู่ฝั่งซ้าย
อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวก่อน ได้ดูป่ะเมื่อกี้ทางออกที่เท่าไหร่ ไม่ได้ดู ทางออกที่เท่าไหร่แต้วเมื่อกี้ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูใช่ไหม
สองหรือที่สาม
เออประมาณสองสามที่มันจะมุ่งหน้าไปทาง ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จะลงทาง MRT อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ามันลงได้ทั้งหมดแหละ เออแล้วก็เดินไปฝั่งไหนต่อเนี่ย
ฝั่งที่จะมุ่งขึ้นไปช่องนนทรีย์ครับ
เออแล้วก็เราก็เดิน ไปตามที่จะไปช่องนนทรีย์นะครับเดินตรงไปยาวๆเลย ยาวเข้าอีกยาวที่จะยาวได้ เดี๋ยวลองส สวิตช์กล้องไปดีกว่านะ อ่ะ ใช่ เดินตรงไปยาวๆเลยนะฮะ
นิ่งกว่าของผมอีกอะ
เนี่ย
แต่ดูนะลองถ่ายเหมือนกันนะ
เออ นี่ว่า
อยากรู้ว่าอะไรจะนิ่งกัน
<laughs> นี่ถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นสีลมซอยสี่นะ ถนนคอนแวนต์เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ จะผ่านตึก ซี พี Tower สีลม ข้างหน้าก็คือตึกนี้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆเลย เฮ้ ถ้าถึงหน้าตึก ซี พี Tower แสดงว่ามาถูกนะ จริงๆอ่ะวิธีไปสีลมอ่ะมันมีตั้งหลายวิธีถ้าสมมติว่ามาจาก MRT ก็ขึ้นที่ สถานีสีลม ขึ้นมาแล้วก็เดินเนี่ยเดินมาตามทางนี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะก็คือแบบว่าให้เดินตามไปเลยจะได้รู้ว่า มันไปยังไงถ้าตัดต่อเดี๋ยวหายไปช่วงนึงแล้วแบบหาไม่เจอ
ไปกับแต้วกับตี้นี
เออ่ ไปกับตอตี้ตอแต้วเหรอ
เออใช่
<laughs>
แต่ต่อ
อ๋อลืมบอกเมื่อกี้ถ้าจาก MRT ก็คือลงที่สถานีสีลมนะฮะแล้วก็เดินตรงยาวไปตามคลิปนี้เลยหรือว่าจะลงที่ถ้าสมมติมาจากอ่า BTS นะ ลง BTS ศาลาแดงก็ได้หรือว่าจะ BTS สุรศักดิ์ตามคลิปครั้งที่แล้วที่ผมพาไปก็ได้นะครับ แต่นี้พาอีกทางหนึ่งทางนี้จะตรงยาวอย่างเดียวเลย เดินไปอีกนะฮะเดินไปอีกประมาณอีก กิโลกว่าได้มั้ง คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ไปถูกก็ไม่เป็นไรนะฮะดูข้ามกรอไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มาครั้งแรกหรือมาไม่ถูกก็คือ เดิน ตามคลิปเดินกับผมไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกดูถนนดีกว่าดูข้างทางดีกว่าว่าเฮ้ยเดินมาถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ย ถ้าเดินตามคลิปเห็นตึกแบบนี้แสดงว่าเดินมาถูกทางนะครับ ถ้าขยันหน่อยแบบว่าไม่ต้องขึ้นรถเมล์ใช้วิธีเดินแบบผมนะฮะใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะลองดูอีกทีว่าจะกี่นาทีนะ ถ้าหากว่าพูดชื่อผิดหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะคะแค่แต่ว่า แนะนำสำหรับคนที่อยากไปวัดแขก ที่มาจาก MRT หรือว่า BTS เฉยๆนะครับ และถ้าสมมุติว่าคลิปมันยาวไปอ่ะ เลื่อนผ่านนะเลื่อนไม่ใช่เลื่อนผ่านก็กรอได้เลยเพราะว่าผมไม่ตัดต่อเลยอ่ะอยากให้เดินตาม ตามไปเลยจะได้ไม่หลงกันนะครับ ไอ้ที่นี้อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเหนื่อย <laughs> เดินไปด้วยใส่แมสไปด้วยมันก็เลยเสียงจะมันจะหอบๆนิดนึงนะครับ อ่า ข้างหน้าจะเป็นสีลมซอยห้าแล้วนะ ก็ยังเดินต่อไปนะครับทางนี้ผมว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วว่ามันตรงยาวเลยจาก อ่า BTS หรือว่า MRT นะครับ ถ้าใครหิวนะของกินข้างทางบอกว่าเยอะมากนะครับ หาอะไรกินแวะก่อนกินได้เลยนะจ๊ะ แต่ผมมากินอิ่มมาแล้วก็เลยเดินอย่างเดียวเลยจ้า แล้วก็มาถึงสีลมซอยเจ็ดนะจ๊ะถ้าเห็นป้ายแสดงว่ามาถูกนะครับ อ๋อ อันนี้ถึงแยกอะไรไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกแยกอะไรอะให้ข้ามไปอีกอะ เดินข้ามไปเลยนะครับบอกแล้วว่าตรงยาวอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร กล้องจะอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาวันนี้ถ่ายมือเปล่าๆเลย นี่พอถึงแยกที่สองก็ยังเดินตรงไปอย่างเดียวนะครับยังไม่ต้องเลี้ยวอะไร วิ่งเลยไฟเขียวแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะใกล้แล้ว เหนื่อยหรือยังอีกนิดเดียวนะฮะอดทนเอานะครับถ้าใครเดินมา ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว สีลมซอยเก้านะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจเดินนะแนะนำให้นั่งรถเมล์นะ แต่อย่าถามว่ารถเมล์ขึ้นสายอะไรผมไม่รู้ ผมไม่ใช่เด็กกรุงเทพผมเด็กต่างจังหวัด ส่วนใหญ่อาศัยเดินเอา search ในเน็ตจ้า search ในเน็ต จะรู้ที่สุด บอกแล้วว่าไม่ต้องอะไรมาก คือเดินตรงยาวอย่างเดียวเลยอ่ะ จาก BTS หรือว่า MRT นะ ไม่น่าจะหลงนะ ลองดู อีกนิดเดียว <laughs> อีกมาหลายนิดแล้ว
ลงสีลมเงี้ย
ถ้าใครผ่านเข้าคลิปนะครับ ต้องขออนุญาตด้วยนะ <laughs> พอดีว่าเดินถ่ายแล้วคือมันหลบไม่ได้จริงๆอะไรคือไม่นั้น มันจะ ถ้าสมมุติว่าผมตัดต่ออะ หายไปช่วงตึกหนึ่งอะเราก็จะไม่เห็นแล้วว่าเอ้ย หายไปไหนแล้ววะตึกไหนวะนึกภาพไม่ออกอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยคลิปนี้ว่าจะทำแบบยาวๆเลยแบบไม่ตัดต่ออะไรเลย นี่ไง ข้างหน้า ถึงแล้ว โอ้โห สิบห้านาที ไม่ไหวขึ้นรถนะครับ <laughs> แต่เหมือนเส้นสุรศักดิ์น่าจะถึงเร็วกว่านะ ไอ้นั่นแค่สิบนาทีเอง ใกล้กว่า
ไปไสต่อ
นี่ไง เราก็มาถึงแล้วนะครับ ในส่วนของวัดแขก เชฟ ข้างในเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายนะ ผมถ่ายได้แค่ป้ายแค่นี้นะครับผม นี่ไง ถึงแล้ววัดพระมศรีพระวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะครับผม ก็ลองเปิดคลิปแล้วก็เดินดูกันมาได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย